สวัสดีครับ ผมพ่อหมอหมาขาวเองครับ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ จะมีราศีไหนบ้างที่โชคดีโชคดี ได้ทั้งความรัก ทั้งเงินทองเข้ามาโอบอุ้มโอบกอดคุณไว้ ให้หัวใจไม่เหงา แถมมีเงินเข้าบัญชีอีกด้วย มีด้วยกันทั้งหมด หก ราศี หัวใจไม่เหงา รักไม่เฉา ร่ำรวยรัก ร่ำรวยเงินทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นราศีอะไรบ้าง ตามไปฟังกันเลยราศีที่หนึ่งได้แก่ ราศีมิถุน วาเลนไทน์นี้ พ่อหมอบอกเลยว่าไม่เหงาอีกต่อไป มีรักจากทางไกล ทั้งรวยทั้งเปย์กันเลย ราศีที่สองนะครับ ราศีกรกฎ เงินทองไหลมาเทมา เพราะมีรักดี ดวงคนรักส่งเสริม ยิ่งมีรักยิ่งรวยนะครับ ราศีที่สามนะครับ ราศีมีน จะมีคนหน้าตาดีที่ถูกใจ เข้ามารัก เข้ามาเปย์ เข้ามาทุ่มเทให้สุดหัวใจเลย พ่อหมอและอิจฉาจริงๆราศีที่สี่นะครับ ราศีตุล คนโสดบริหารเสน่ห์เข้าไว้ เพราะการเงินของคุณนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุด แถมยังมีคนเข้ามาขายขนมจีบอีกด้วย ราศีที่ห้านะครับ ราศีเมษ คุณกำลังจะมีความรักดีๆเข้ามานะ ได้พบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่คุณได้ดีเลยทีเดียว แถมยังมา support คุณได้อีกด้วย ราศีสุดท้ายนะครับ ราศีธนู ราศีนี้ปังไม่ไหว หัวใจที่เงียบเฉา จะมีคนเข้ามาพาคุณเติบโตก้าวหน้าทางการงานและการเงินด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับหกราศีที่หัวใจนี้ไม่เหงา รักไม่เฉา ร่ำรวยรักร่ำรวยเงินทองครับ วันวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้ทุกราศีที่พูดไปนะครับ มีความรักที่ดีๆ มีเงินมีทองนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจดวงดีด้วยนะครับ วันนี้พ่อหมอหมาขาวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ